โย อยู่กับผมนะครับอยู่ที่เกมมันสกีทุกคนผมจะมาแจกโปรของ dungeon Quest นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคนผมก็ต้องขอบคุณช่องช่องหนึ่งด้วยนะครับทุกคนที่เขาทำการลงสคริปต์นี้ไว้ แล้วตัวรันฟรีใช้ได้นะทุกคนตัวรันฟรีวันนี้ผมจะมาทำสองอย่างเลยครับทุกคนระหว่างคือตอนเนี้ยผมจะมาทำสองอย่างครับระหว่าง แจกตัวรันกับ อะไรทำตัวรัน แบบใช้สคริปต์ได้ทุกคนสองอย่างนะทุกคนคือแบบใจตัดจังโอ นั่นแหละ อ่ะ อันก็จะเป็นอันนี้นะทุกคนเป็นสคริปต์ที่ผมจะ ทิ้งไว้ให้นะทุกคนแต่ผมไปหาวิธีใช้ Modify ก่อน อ่ะ MA อันนี้ คือตัวนี้มันใช้ได้ฟรีนะทุกคน เดี๋ยวผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในเว็บของอันนี้แล้วกันทุกคนใครอยากได้ครับใต้ล่างคลิปไปนะทุกคนผมทิ้งไว้ให้ในเว็บผมเหมือนเดิมเนาะ ผมสามารถสร้างได้ไอ้พวกนี้ได้อะเอาไว้ผมปิดไปก่อนแล้วกัน ทุกคน ผมจะมาเปิดตอนสคริปต์อันนี้เลยแล้วกันเนาะ เปิดแล้วใช่ไหมอ่ะ อันนี้ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะกดสคริปต์ครับทุกคน กดเปิดไปเลยเนาะ กดเปิด dungeon quest ไปเลย ถ้าใครได้ยินเสียงฝนตกก็ขออภัยด้วยนะครับผมจะถ่ายคลิปแล้วมันฝนมันตกพอดี ไอ้ มา ตัดก่อนละกันเนาะ อ่ะทุกคนอ่ะนี่ครับทุกคนสคริปต์ไอ้ตัวรันก็จะประมาณนี้นะทุกคน สำหรับสคริปต์นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะ แม่งค้างแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมก็31แล้วนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่านะครับทุกคนใครนะอยากเข้าไปดูลิงก์ของช่อง D A R D M สคริปต์นะทุกคนก็จะทิ้งลิงก์ให้ใต้ล่างคลิปเนาะเนื่องจากคลิปนี้เนื่องจากตอนนี้เขาเป็นของฝรั่งเว้ยครับเป็นคนฝรั่งผมเลย นะในผมหาสคริปต์ไม่เจอแล้วไม่มีอะไรจะแจกแล้ว ทำให้เขาหน่อยละกัน ถือว่าโปรโมทของเขาไปด้วยละกันนะผมไม่ได้ขออนุญาตเขาหรอกแต่ว่าผมขอนำมาที่นี่เลยนะครับทุกคน Thank you for your script มา เรามาลองกันเลยดีกว่าครับทุกคนกด attack ครับ กดแล้วรอครับทุกคน ค้าง โอเค เราต้องรอไปเรื่อยๆครับทุกคนใจเย็นนะ เครื่องผมมันต้องใจเย็น เครื่องเขาคนก็ต้องใจเย็นครับ เนื่องจากเนี่ยทุกคนจะขึ้นแบบนี้นะครับ เหมือนกับตัวที่ผมเคยแจกครับ อีขึ้นแบบนี้ครับทุกคน ใครใช้คือมันก็เลยไม่ทำคลิป เนื่องจากตอนแรกผมทำตั้งนานแล้วผมเลยหาวิธีแก้อยู่นะ ถ้ากับใครที่ขึ้นว่ามัน inject แล้วแต่ว่า inject ไม่ได้ครับทุกคนแบบ inject ปุ๊บแล้วเรากด run ปุ๊บแล้วมันค้างอ่ะ ให้ทุกคนอ่ะ reset เครื่องครับ กด shutdown เครื่องนะ แล้วก็ขึ้นแล้วก็กดเข้าเกมใหม่เนาะ เรามาลองเช็คกันเลยดีกว่าครับทุกคน Ctrl V ปั๊บตัวนั้นก็จะเป็นตัวนั้นนี้เนาะเอ้ยสคริปต์นี่เป็นสคริปต์นี้เนาะ กด execute ไปเลย ทำ true damage นะครับทุกคนก่อนใช้ skill เนาะ นี่ LV เนี่ย by D RDM script นะทุกคน อ่ะสำหรับอันแรกครับคลิปไฮไลท์ เฮ้ยค้าง
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
อ่ะ speed ผมปรับเป็น50แล้วกัน no clip แน่ no clip ก็จะลอยกลางอากาศได้นะครับทุกคน ปิด no clip ได้ไหมปิดไม่ได้ด้วย เพิ่มความเร็วมันก็จะเพิ่มได้นะ100อ่ะ100นี่เพิ่มความเร็วได้ anti AFK ก็ start อ่ะ chant name อันนี้ผมไม่แน่ใจครับทุกคนอันไอ chant name เนี่ย โอตาคู147 70708 chant name อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ครับทุกคน แบบกันชื่อไงไอ้สัตว์มันขึ้นตรงนี้ไหม ตรงนี้มันขึ้นนะ แต่มันไม่ขึ้นไงทุกคน I love DMF D RDM skip กันโดนแบนเนาะ มา เราไปลองใช้กันเลยดีกว่าครับ กด play นะ กดสร้างไปเลยผมจะสร้างแบบนี้ อันตรงนี้ อันตรงเวลอะไร ฮ่าฮ่าจัดไป ทำชิวๆครับ ไป start anti AFK start ได้ไหม ปุ๊บวาร์ปละ สำหรับใครที่อยากได้ตัวรันสคริปต์นะผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเนาะอยู่ในเว็บของผมเนี่ยแหละก็รอถ้ามีเสียง อะไรรบกวนขออภัยด้วยนะครับผมใช้ไมค์เนาะ ผมใช้ไมค์หูฟังนะครับทุกคนมันเลยไม่ได้ทีเท่าไหร่เนาะ ไปรอ เนี่ยเสียงฟ้าร้องมาอีกละไม่รู้ได้ยินไหมนะแต่ผมเป็นคนที่ชอบเพิ่มเสียงไงคือแบบผม บางคลิปนะพูดเบาเบาจัดเลยคือในคลิปเนี้ยผมเลยคิดว่าผมไม่พูดเบาอะทุกคลิปอะ บางคนเนี่ยเขาทำคลิปอะพวกเขาพูดเบามากเลยเว้ยผมเลยคิดว่า แม่งพูดเบาอะผมเลยเป็นคนที่เพิ่มเสียงเนาะ อ่ะ ปึ๊บเด้งมาละ มันอยู่ในเกมเดียวกันเนาะ ตอนสคริปต์มันดีหน่อย กด XQ เหมือนเดิม ได้มาแล้ว แล้วกด start ไปก่อนนะ speed ผมอยากได้สัก50อ่ะ no clip ด้วย เคลียร์แล้วกดเคลียร์นี้ไปเรื่อยๆเนาะ กดปั๊บมันจะเคลียร์อัตโนมัติปะ อ๋อเดินใกล้ตัวไหนมันจะตายนี่ไง อุ้ยแต่มันแหลกมากเลยเนี่ยเอาจริง บางเครื่องจะไม่แหลกแต่เครื่องผมมันแหลกไง เดี๋ยวนะ ผมเดินทั่วๆก่อน อ่ะนี่น่าจะหมดละปะ ในห้องนี้ ตายหมด ห้องนั้นตายหมดตรงนี้ทะลุไปเลยนะ นี่เป็นไง ฟาร์มกันไป ตรงนี้ก็เดินทะลุไปเลยครับทุกคนเดินทะลุไป ถ้าประตูมันเปิดแสดงว่าได้แล้วนะ เวลขึ้นละ ใจสัตว์ใครที่แบบว่าเฮ้ยต้องทำงี้เดี๋ยวกูเอาแจ้ง GM นะเว้ยแจ้งไปเลยครับผมไม่เคยจะกลัวจะด่าเวทหรือระเบิดนะ ไหนอาวุธอะ สำหรับสคริปต์ตัวนี้ทุกคนจะ ผมก็แจกไว้แค่นี้เนาะอย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์ครับกด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมไปฟาร์มละบาย